อู้ เดือดแล้ว เดือดแล้ว น่ากินมากๆ เลยทุกคน พุ้นน่ะ ว้าว เป็นตาแซ่บแท้ว่า มาค่ะ พาพี่น้องมาต่ออีกหนึ่งเมนูเลยนะคะ เมนูนี้ชื่อว่า อู๋ใส่ปลาค่ะ เวลาที่เฮาซื้อปลามานะคะ บอกแม่ค้าเอาไส้นำค่ะ หลังจากที่เฮาเอาเนื้อไปประกอบอาหารแล้วนะคะ ไส้ของปลายังประกอบอาหารได้ด้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีค่ะ มื้อนี้จะเอามาอู๋สู่พี่สู่น้องกินนะคะ เป็นน้ำพริกไส้ปลา บ่ขมเด้อค่ะ บ่ได้เอาขี้ใส่เด้อ เอาแต่ไส้เด้อค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเฮาก็จะมีหอมหัวใหญ่นะคะ กระเทียมนะ พริกซอย แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปกับไส้ปลาค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีผงชูรส แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ส่ำนี้ค่ะ ปรุงแล้วแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีนะคะ พอสุกแล้วเราสามารถชิมได้ค่ะว่าถ้ามันจางมันหยัง เราก็สามารถเติมน้ำปลา เติมพริกป่นจั่งซี้ได้ค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกินเผ็ดเนาะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ นะคะ ให้เข้ากัน ช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเริ่มสุกไปเรื่อยๆ ค่ะ อยู่ในนี้ก็จะมีไส้ปลาตับปลานะคะ มันจะเป็นอันที่อยู่ในพุงปลาต่างๆ นั่นแหละพี่น้อง น้ำมันมันจะออกมาบัดนี้ น้ำมันตับปลา น้ำมันไส้ปลาออกมา มันจะกลมกล่อมเข้ากันกับพวกกระเทียม หอมหัวใหญ่จั่งซี้นะคะ จะหวานนัวเข้ากันกับเกลือกับผงชูรส หอมใบมะกรูด เผ็ดบักพริกจักหน่อยจั่งซี้นะคะ นี่ค่ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วค่ะ เริ่มเห็นไส้เป็นไส้ ตับเป็นตับแล้วนะคะ แต่ยังบ่ทันสุกเด้อค่ะ เฮาก็จะตั้งไฟอ่อนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้น้ำอันมันในไส้ในหยังมันออกมาหลายๆ นะคะ แล้วก็งวดลงจักหน่อยนะคะ กลิ่นนี่หอมได้ที่แล้วเด้อค่ะ เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วค่ะ ยังจืดอยู่จักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำปลานะคะ เพิ่มความเค็มความหอมลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ปล่อยให้เดือดอ้อๆๆๆ แบบนี้นะคะ เวลาเสิร์ฟเนี่ยค่ะ โรยพริกป่นจักหน่อยก็ได้นะคะ บางคนเพิ่นมักขมเพิ่นก็บ่ล้างขี้มันออกดีนะคะ ให้มันออกขมอำลำจักหน่อยนะคะ แต่อันนี้เฮาบ่มักขมค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ อู๋ใส่ปลา หรือว่าบางคนก็เอิ้นว่าน้ำพริกพุงปลา น้ำพริกไส้ปลานะคะ ใส่ขี้มันลงไปนำก็ว่าน้ำพริกขี้ อิหยังก็อู๋ขี้ปลานะคะ แล้วแต่สิเอิ้นนั่นล่ะค่ะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วคือแซ่บค่ะ <laughs> มากินนำกันเด้อจ้า บัดทีนี้เรียบร้อยแล้ว ทั้งต้มทั้งอู๋ไส้นะคะ พี่น้องได้หยังกินน้อ ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อค่ะ สำหรับคลิปหน้าสิเป็นเมนูอิหยังฝากติดตามนำนะคะ มื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ